ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ขึ้นแปดค่ำเดือนหกนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็จะมาตามตัวเลขพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขพญาบึ้งก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ มาเข้างวดก่อนที่ขอได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะก็ออกตามหลังนะคะท่านผู้ชมก็น่าเสียดายจริงๆนะคะและก็อย่าลืมตามตัวเก่าด้วยนะคะงวดที่ผ่านมาที่ขอได้สามเก้าเก้าสามนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ตามอีกรอบหนึ่งในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็งวดนี้ก็จะมาขอใหม่อีกนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอสด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวคุณยายจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคกับคุณยายพร้อมกันเลยค่ะ
តែតែលំអមុនអមុនអធួនអង្គបុតអីអស់ញ៉ែអធួនអីចៃជាងអស់ញ៉ែគឺมันញ៉ាក់នោះតបងអីហងញ៉ាំយចេះញ៉ាអីគាត់ចង់តលឺហងលីបឿយ៉ាងអញឯងតបងចង់បីពូកូនបានអញមួយជាមួយកូនចៅហងគ្នាឯងអញចូលទេបងត្រង់ត្រង់គុំម៉ែគុំអូតែតាមិនតែទេអស់ញ៉ាទៅជួយបងផងអមុលបីពូបងត្រង់ត្រង់បងគូចាំយើងនេះអមុលលឿនទៅថាจะសុកจะសេតាខឿនតែអ៊ីអស់ញ៉ែនូតាក៏អតាកូនឃើញណាកូនចៅមកសុំតាចេះអត់មិត្តកកូនចៅអីអីស្លឹកឲ្យមកចិត្តទីអីស្លឹកណងណងហើយផងសាធុសាធុអីអីឡអីបងញ៉ាំកង
ค่ะก็หลังจากที่คุณยายไหว้ขออธิษฐานกับตายายพญาบึ้งเสร็จนะคะ ก็จะให้คุณยายหย่อนตัวเลขนะคะ
អត់ទៀងទៅ
ซึ่งวันนี้เอสก็จะเขียนศูนย์ถึงเก้าสองชุดเหมือนเช่นเคยนะยายเนาะ
ចាអូត ញ៉ាំ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอสจะปักธูปให้ค่ะยายเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะท่านผู้ชม
យ៉ាយ ណូ
โอ้ยเมื่อกี้ตอนเรามาก็เห็นตัวพญาบึ้งออกมาค่ะยาย นี่นะคะคุณยายก็หย่อนตัวเลขลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าคุณยายก็ขอได้แม่นเนาะยายเนาะ
ចា
ค่ะ
คนคนที่ลูกว่าลูกจะจุงแกนะ
งวดก่อนขอได้สามเก้าเนาะยายเนาะ
จ้า
ก็มาตัวหนึ่งเนาะยาย
จ้า
เพราะว่ามันออกเก้าศูนย์หกเนาะ
จ้า
ถ้าใครวิ่งก็คงจะได้กันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็งวดงวดแรกที่เราขอก็ได้หนึ่งเจ็ดเนาะยายเนาะ
จ้า
หนึ่งเจ็ดก็เพิ่งออกงวดที่ผ่านมาออกตามหลังนะคะ โอ้ยก็น่าเสียดายเนาะยายเนาะ
จ้า
งวดที่ผ่านมาแอดแอดก็ไม่ได้ซื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะยายไม่ได้ตามค่ะ
นี่จ้ากี่ได้กับมันกี่ได้
ค่ะ คุณยายก็ไม่ได้เนาะ
งานติ้งติ้งเรื่องกี่เนี่ยกับมันกี่นะ
<laughs>
ติ้งกี่ได้
วันนี้ก็มาขอแก้มือใหม่เนาะยายเนาะ
จ้า
วันนี้เป็นงวดที่สามนะคะก็ขอสองงวดก็ได้งวดละหนึ่งตัวนะคะ ได้งวดมันเข้าหนึ่งตัวนะคะให้ งวดแรกให้หนึ่งเจ็ดงวดสองให้สามเก้านะคะ งวดแรกก็เข้าเลขเจ็ดเนาะยายค่ะ นี่นะคะคุณยายก็หย่อนตัวเลขลงไปครบหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ปาก ที่ไอ้เคียรักเรา เราต้องเชื่อเคีย
นี่นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าคืนนี้ตายายพญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ
โอ้ไอ้ตังด้วยตา
สาธุสาธุขอให้ คาบตัวเลขมาให้ลูกหลานไวๆนะเจ้าค่ะตายาย
อืม
ลูกหลานจะเดี๋ยวเราจะนั่งรอก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย
ที่ถูกไหม
คุณยายบอกว่าโอ้ยมันอ่อนเกินเลยยาย
ที่ถูกหางใหม่ถูกนะ
นี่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 อันนี้ เดี๋ยวจะเอาไม้เขี่ยตัวเลขลงไปก่อนนะคะ ลงไป ให้มันเข้าไป ลึกๆนี่
ตังด้วยตาเอ้ยตาคนเจ้า ខ្ញុំឡាចាខ្ញុំយក
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็หลังจากที่แอดกับคุณยายทำพิธีขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งเสร็จนะคะ พอแอดรอหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ตัวเลขก็ยังไม่ขึ้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้แอดก็กลับไปส่งคุณยายกลับบ้านก่อนนะคะ พอส่งคุณยายเสร็จก็ประมาณ ราวชั่วโมงหนึ่งนะคะแอดก็มาดูใหม่นะคะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็คาบตัวเลขมาให้แล้วนะคะ คืนนี้พญาบึ้งให้มาสามตัวเออไม่ใช่สามตัวห้าตัวนะคะ ก็คิดว่าน่าจะให้สามตัวบนสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะตัวเลขก็ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นดูพร้อมกันนะคะว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อกี้ก็ลืมเอาขากล้องมานะคะเดี๋ยวแอดจะเปิดตัวนี้ก่อนนะคะ โอ้อันนี้จะเป็นเลขห้านะคะ อันนี้จะอยู่ติดกันสามตัวตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นห้านะคะ เดี๋ยวเพราะว่า ลืมเอาขากล้องมานะคะ อันนี้เป็นห้า อันนี้น่าจะเป็นเลขศูนย์นะคะ นะคะ ห้าศูนย์ตรงนี้ ห้าศูนย์สี่โอ้ ตรงนี้เป็นห้าศูนย์สี่นะคะ โอ้จะตรงกับเลขดังอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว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 ทำให้เปิด อันนี้สามตัวตรงนี้เป็นห้าศูนย์สี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้อันไหนมาก่อนอันนี้น่าจะมาก่อนเนาะ สอง เนี่ยอันนี้เอาไว้ข้างล่างดีกว่าน่าจะเป็นตัวล่างเนาะ ล่างหรือบนเนาะ เรียงไว้ตรงนี้แหละ อันนี้จะเป็น สอง น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ คืนวันพระนะคะในคืนนี้พญาบึ้งก็ให้สามตัวบนสองตัวล่างนะคะ เพราะว่างวดก่อนก็ให้มาแค่สองตัวนะคะ งวดก่อนก็อย่าลืมตามด้วยนะคะเพราะว่าส่วนมากพญาบึ้งรูนี้จะให้มา ตามหลังนะคะท่านผู้ชมตัวเลขจะออกตามหลังนะคะ งวดที่ของงวดแรกได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ ก็เพิ่งออกงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่เราขอก็ไม่ออกนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็งวดที่สองก็ได้สามเก้าเก้าสามนะคะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ตามตัวเก่าของงวดก่อนนะคะเผื่อว่ามันจะมาตามหลังเหมือนงวดที่ผ่านมาก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คืนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ห้าศูนย์สี่นะคะแล้วก็สองตัวล่างนะคะสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะหรือว่าใครจะจับตัวไหนขึ้นบนขึ้นล่างก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเอสก็มา มาทำพิธีขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขจะใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่ตายายพญาบึ้งจะให้นะคะ แต่เอสก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขพญาบึ้งในคืนนี้ เป็นตัวเลขที่มีโชคและก็ เป็นตัวเลขที่ใช่นะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับสามตัวก็ตัดเล่นก็จะมีห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสี่สี่ห้าและก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ หรือว่าเราจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ สี่สอง สองสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ นะคะ ก็แล้วแต่เราจะชอบนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็สิทธิ์หลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตามตัวเลขพญาบึ้งในคืนนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ